สวัสดีครับวันนี้ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวก็ <coughs> จะพาท่านมา กินหอยดองกับผมนะครับ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าหอยรากดองนะฮะ แถวจังหวัดชุมพรนี่คือเวลาเราลงไปในท้องทะเลนะครับเราไปหาหอยรากนะครับ มันก็จะเป็นหอยที่มีรากนะครับ คือ คือรากเนี่ยนะฮะรากรากอันนี้มันจะติดกับตัวหอยนะครับติดติดกับตัวหอยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับมันจะติด มันจะติดอย่างนี้นะครับติดกับตัวหอยนะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นรากออกมานะครับ อย่างนี้นะ <coughs> เสร็จแล้วก็เนื้อข้างในมันก็คือพอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อมันอร่อยครับ หอยถ้าเป็นถ้าตัวดิบๆนี่นะครับเราจะเราไปกินกับน้ำพริก น้ำพริกได้เลยนะครับหางของมันนี่นะ มันจะพาไปกินกับน้ำพริกน้ำพริกกุ้ง น้ำพริกกะปิอะไรก็ได้นะครับได้ทั้งนั้นอร่อยด้วย กินทั้งสดๆเลยนะครับไม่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 คาวไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับมันจะเวลาเรากัดปั๊บเนี่ยมันจะกรอบๆนะครับ ส่วน ส่วนไอ้ทั้งตัวมันเนี่ยนะถ้าเราพาไปผัด ผัดน้ำมันหอยผัดอะไรก็ได้นะฮะ ผัดพริกแกงไม่อะไรได้หมดนะครับแล้วจะกินอร่อยมากเป็นเป็นอาหารที่อร่อย ชนิดหนึ่งนะฮะเป็นหอยที่กินแล้วอร่อยมาก ส่วน อันนี้วิธีการดองอันนี้เขาเอามาแช่ใส่น้ำปลานะใส่น้ำปลา ใส่ซอสใส่อะไรก็ผสมเข้าไป ไม่ใช่ซอสนะฮะก็ใส่ ซีอิ๊วขาวอะไรพวกนี้ นะครับ บางคนก็ใช้วิธีกรรมวิธีการดองอ่านะครับที่เขาทำกันทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นการดองหอยแครงหอย อ่า <coughs> ดองปูอะไรก็เหมือนกันนะฮะวิธีการทำนะครับ ทีนี้พอเราดองปั๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาห้าวันเจ็ดวันนะฮะมันก็จะสุกอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะอร่อย นะครับ แล้วเวลาเราพามา อ่าอุ่นไฟให้มันร้อนนะครับทานกับข้าวเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าหอยดอง หอยรากดองนะครับ หอยพวกนี้แถวจังหวัดชุมพรเนี่ยจะเยอะครับจังหวัดชุมพร อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนี่จะเป็นลานหอยพวกนี้เยอะมาก เราเดินลงไปตรงไหนก็มีแต่หอยพวกนี้นะครับเอามือล้วงเข้าไปในดินนี่ เอามือเอาเรามือนี่ล้วงเข้าไปในดินนะครับแล้วดึงขึ้นมาก็จะติดหอยพวกนี้มา เป็น ไม่น้อยกว่าสิบถึงยี่สิบตัวนะครับ เพราะหอยพวกนี้ผมก็ตอนผมอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนี่ ผมก็ตอนสมัยเป็นเด็กผมก็ลงไปหาหอยพวกนี้ไปขายนะครับ และกินอร่อยมาก นะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้นะครับมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ โอกาสหน้า ผมจะหาสิ่งที่ดีๆมาสรรหาให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับและ ศึกษาหาความรู้กันต่อไป ผู้ใดที่เห็นว่า สิ่งนี้มีมีคุณค่าหรือท่านเห็นว่าชอบอกชอบใจ นะครับท่านก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ผมด้วย จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณมากครับ